ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปด บาทถึง แปด บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทถึง สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเอ็ด บาท แปดสิบสาม สตางค์ถึง สิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสอง บาท เจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้า บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหกจุดหกศูนย์ เซนต์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ส่วนบูชเซลนะคะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เซนต์ต่อบูชเซลค่ะ หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน หกห้า ปรับขึ้นอยู่ สอง รายการ ปรับลงอยู่ สาม รายการจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า บ๊ายบาย